สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
I didn't ask, they shouldn't have told me. At first I'd laugh, but now
Oh, I know that I love you even though you seem to string me along. But when we
เฮ้วันนี้ไว้อยู่ที่ Camel Republic ชะอำค่ะ ที่นี่นะคะเป็น theme park รูปแบบใหม่ค่ะ มีทั้งของเล่นระดับโลกเลยนะ แล้วก็มีพวกสัตว์ต่างๆนะ อย่างนกแก้วมาคอ อูฐ แล้วก็ยีราฟ นกฟลามิงโกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญที่เนี่ยตกแต่งสไตล์โมร็อกโกค่ะ สวยมากๆเลย ชื่อ Camel Republic ก็ต้องมีอูฐอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกไว้ว่าไว้ไปดูอูฐก่อนดีกว่าค่ะ กันเลยค่ะ
Oh, I know that I love you even though
เฮ้มาแล้วนะคะ อันนี้อูฐวันนี้เขาฉีดวัคซีนค่ะ ปกติเขาจะแต่งตัวให้เราถ่ายรูปเล่นนะ แต่พี่เขาบอกว่าพอฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยผิวเขาจะคันๆ วันนี้ก็เลยไม่สะดวกจะแต่งตัว แต่ไม่เป็นไรไปก็มาให้อาหารค่ะ ของไว้เป็นถั่วฝักยาว อูฐเนี่ยเขาเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็คือกินผักได้หมดเลย ใบไม้กิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ให้ถั่วไปให้กัน อันนี้น้ำลายฟูมเลยอ่ะอ้า <laughs> อย่าถุยนะ <laughs> พี่เขาบอกว่าตัวนี้ชอบเล่นน้ำลาย <laughs> กลัวถุยใส่ เอาไม่ถุยไม่ถุย อีกคนนึงจะกินไหมอีกตัวหนึ่งอ่ะ มาเร็ว ปากมันนิ่มๆอ่ะ แอบโดนปากมัน
Oh, I know that I love you even though
นี่ไม่ยืนเลยคนเนี้ย
one day. But when
ให้ถั่วกัน
lock eyes and your smile shining bright,
จับได้ไหม
I'll do anything you say,
นี่ได้จับแล้ว
'cause I'm hypnotized.
สูดเข้าไปหมดเลย หมดแล้ว ส่วนอันนี้นะคะ แพะแองโกล่าค่ะ มาจากประเทศตุรกี เข้าไปป้อนข้างในกันดีกว่า ค่ะ มา ไม่กัดใช่ปะพี่ นี่มา นี่ อุ๊ย น่ารักอ่ะ คล้ายๆเวลาให้อาหารหมาที่บ้านอ่ะ มันปากมันนิ่มๆอ่ะ นี่เราให้แบบใกล้ชิดมาก มือเปียกเลย นี่ อันนี้เป็นหญ้าแห้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ อัดเม็ด อาหารเม็ด อ๋อ มา <laughs> ขนนิ่มอ่ะ ขี้เกียจกินเนาะ จะให้มันเดินขึ้นมาอย่างนี้ นี่มาแล้ว มาทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่ามีของกินหรือเปล่า มาอันนี้เป็ดแมนดารินกับหงส์ค่ะ เข้าไปกัน มันเป็นเป็ดแบบที่ตอนเด็กๆที่บ้านไว้มีเป็นตุ๊กตาไม้อะแล้วระบายสีอะไม่เคยเห็นของจริงนะเพิ่งมาเห็นครั้งแรกเนี่ยเราไปให้อาหารกันดีกว่า แก๊บแก๊บแก๊บ เป็ดเป็ดเป็ดจะไปไหน
Oh, I know that I love you even though you seem to string me along. But when we lock eyes,
มาเต็มเลย
your trance turns right and I'm hypnotized. I'm hypnotized. Oh, I know that I love you even though you'll get me killed one day. But when we lock eyes and your smile's shining bright, I'll do anything you say, 'cause I'm hypnotized. I'm hypnotized.
I'm hypnotized by the light in
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ ตรงนี้นะเป็นพาตาโกเนียนมาล่าค่ะ เป็นกระต่ายจากอาร์เจนตินา แต่ว่ารูปร่างเขาเนี่ยจะเหมือนทั้งหมูผสมจิงโจ้ผสมกระต่ายผสมกวางนะ พวกพาตาโกเนียนมาล่าเนี่ยคือเขาจะไม่ค่อยสนใจคนค่ะ เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย เราก็ยืนดูได้ น่ารักมากเลยอะ ตัวนี้กำลังเล็มหญ้าอยู่ อุ้ยขนนิ่ม
เหรอ แต่แต่จะทำให้เขาตกใจนะ
ขนนิ่มมาก ค่ะ
จับจับจับได้ครับจับได้เบาๆเพราะว่าอัลปาก้าเนี่ยถ้าคือแบบตกใจหรือแบบเสียงดังเขาคิดว่าจะไปทำร้ายเขาแต่เขาจะพ่นน้ำลาย
อ๋อต้องแบบ อ๋อ อุ้ยอัลปาก้าขนนิ่มจัง ดมใหญ่เลย ดมใหญ่เลย ดมทั้งตัวเลย
ยังแครอทยังไม่มีเดี๋ยว
นี่ไม่ใช่แครอท ขนนิ่มมาก อัลปาก้าต้องห้ามเสียงดัง ถ้าเกิดเสียงดังแล้วเขาตกใจเขาจะคิดว่าเรามาทำร้าย ตัวนี้ยังเด็กอยู่เลย
ตัว
มาแล้วแครอท ตัวนี้นะ เห็นฟันยื่นนี่คือยังฟันน้ำนมอยู่ กินเร็วมาก ขนนุ่มมาก โอ้โห กินเร็วจัง หมดแล้ว หมดเร็วจัง หมดแล้วดิ หมดแล้วก็จากไปเหรอ นี่ตัวสีน้ำตาลน่ารักจังเลย นั่งตักลมอยู่ ตาใหญ่มากอะ
Sitting here now beneath them stars.
อ่า ตรงนี้เป็นยีราฟนะคะ ก็เดี๋ยวให้แครอทเหมือนกัน แต่ว่าห้ามส่งเสียงดังแล้วก็ห้ามจับค่ะ เดี๋ยวเขาตกใจ เดี๋ยวเราก็ยื่นแครอทไป มาแล้วไกลมาก ว้าย เห็นลิ้น ลิ้นโดนนิ้วด้วย ลิ้นคือยาวมากอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ดูตัวนี้นะ โอ้โห ลิ้น อ่า จะดูลิ้นตัวนี้นะ อ่าไม่ค่อยละ ไหนอีกทีสิอีกทีสิอ่า กลัวกลัว ลิ้นยาวมาก กลัว สีดำๆด้วย ไอ้ยะ อ่าอ่าไม่แกล้งไม่แกล้ง แต่ว่าอย่ามา อย่ามาโดน ไอ้ตัวนี้ดีกว่า กลัว งอนเลยอ่ะไม่ยอมให้ ลิ้นนี่แบบอย่างนี้ ไอ้ยะพอแล้ว ไม่แล้วลิ้นใช่ปะ ขนตายาวมากเลย วิน่ารักจัง ร้องไห้เหรอทำไมตาเปียกอ่ะ จับได้ไหม มีเสียงด้วยฮือ
We can go as far as you wanna go.
เดี๋ยวเราจะมาดูนกกันค่ะ เป็นพวกนกแก้วแล้วก็นกซันคานัวค่ะ เดี๋ยวเราจะป้อนอาหารมันกันด้วย น่ารัก น่ารักอ่ะ อันนี้ชื่อ Rainbow Finch เอ่อ Finch เจ็ดสีค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ โห คล้ายๆพวกนกประดิษฐ์ที่แบบที่มันมีเสียงเพลงอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงนะเนี่ย อุ๊ยสีนี้สวยจังเลย อันนี้ฟินช์เหมือนกัน แต่ว่าชื่อ zebra finch ค่ะ ก็เป็นขาวดำ อันนี้ชื่อ Forpus Parrot ก็คือนกแก้ว Forpus ค่ะ สีสวยนะ เทาๆฟ้าๆอ่า เลิฟเบิร์ด นกคู่รัก นี่อะไรอ่ะ อันนี้อยู่ในกรงค่ะ African Grey เหมือนจะแอบดูเราอยู่เลย อ่ะออกมาแล้ว อ๋อพอหลบมันก็จะออกมาดู <laughs> เนี่ย Catering Nori เหรอ เอ๊ะ อยู่นู่น Catering Nori ออกมาไหม อยู่ไกลมากเลย
แต่หมวกระวังตรงกระดุมข้างบนนิดนึงนะคะ พี่พี่เป็นคนถือได้ไหมอ่ะ
มามามา มันแบบกึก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 เนี้ย สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ อันนี้นะคะ Flying Macaw ค่ะ เป็นเครื่องเล่นวิวัฒนาการล่าสุดจากเยอรมันเลยนะ มีที่เดียวในเอเชียค่ะ เครื่องนี้ก็คือจะให้ขึ้นไปนั่งนะ แล้วก็ให้เรารู้สึกเหมือนกับเป็นนกแก้วมาคอที่บินอยู่กลางอากาศค่ะ ว่าจะโฉบเฉี่ยวขนาดไหน เดี๋ยวพี่เขาจะอธิบายให้ฟังว่าอันนี้มันจะเหมือนเราเป็นนกมาคอยังไงค่ะ
นะครับ ปีกนะครับ เครื่องเล่นเครื่องนี้ปีกสองสองข้างจะขยับได้นะครับ
ค่ะ
เราจะขยับปีกนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ เป็นการช่วยขยับขยับปีกข้างหนึ่งเราจะยกขึ้นให้สุดแบบนี้เลยนะครับ ยกขึ้นไปเลยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวนะ นั่งไปแล้วคือร้อนมาก ไม่เป็นไรพี่ พี่นั่งให้หนูดูก็ได้
อ่าก็ได้ครับ
โอเคไหน เดี๋ยวดูซิว่ามันขยับยังไงคะ
นี่นะครับ การขยับปีกนะครับ เราจะยกปีกข้างหนึ่งขึ้นแบบนี้นะครับ ให้สุดเลย
ค่ะ
ข้างหนึ่งกดลง
ค่ะ
นะครับ แล้วเราเอียงตัวมาข้างเรากดปีกลง เอียงข้างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
พอเก้าอี้ขยับปั๊บนะครับ ขยับเก้าอี้มันจะเอียง มาข้างนี้เรากดปีกลงนะครับ พอเก้าอี้เอียงปุ๊บให้สับปีกฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
แล้วก็เอียงตัว
ค่ะ
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับ เป็นการขยับปีกเก้าอี้ซ้ายกับเก้าอี้ขวา
อ๋อ คือต้องคอย balance ปีกด้วย ไม่ใช่นั่งเฉยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
แล้วเมื่อเรากลับหัวลงพื้นได้นะครับเราค่อยล็อกปีกค้าง
ค่ะ
สมมติเราเราสับปีกไปท่าไหนก็ค้างปีกไปท่านั้นเลย
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวลมจะตีเราหมุนเหมือนพัดลมเลยครับสามร้อยหกสิบองศา
โอ้ นั่งอันนี้คือขึ้นไปบนฟ้าแล้วยังหมุน สามร้อยหกสิบ องศาอีกนะ
ใช่ครับแต่ต้องบังคับเองนะครับ เครื่องนี้ที่สนุกคือเราต้องบังคับเครื่องเอง
อ๋อ ถ้านั่งเฉยๆเราไม่ขยับปีกได้ไหม
ขยับเล่นๆแบบนี้ก็ได้ ไม่ขยับเก้าอี้เหมือนกัน
อ่า ค่ะ ยังไงก็เอียงอยู่แล้วเนาะ
จะไม่เอียงครับ
ยังไงก็ ยังไงก็หมุนไหม
ไม่หมุนครับ
ไม่หมุนต้องเราขยับเนาะ
ใช่ครับ ต้องขยับเอง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ได้ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ Eagle zipline ค่ะ เป็นเครื่องเล่นที่ให้ชมวิวแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เป็นเครื่องเล่นที่นำเข้าจากอเมริกานะ แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวในเอเชียเลยค่ะ ที่ชื่อ Eagle zipline ก็เพราะว่าเขาจะให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับเวลาที่เป็นนกอินทรีโฉบลงมาล่าเหยื่อค่ะ Zero Gravity ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับว่าไร้แรงโน้มถ่วงค่ะ ให้เราเข้าไปแล้วก็จะติดอยู่กับที่ถังเลยนะ เนี่ยจะสังเกตคนติดอยู่ที่ถังค่ะ แล้วเขาก็จะเวียงเวียงเวียงแบบนี้ โอ้โห นี่ทุกคนคือไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ได้เกาะเลย แต่ว่าถูกดูดมาติดจนขอบเลย
Oh, it's just uh, it's not so scary.
Not so scary.
No, no, you just feel a bit uh.
No. Dizzy? Any dizzy?
Right now.
Yeah.
No, no, it's over. It's over. Just in, in the end, you just uh stick to the wall and it's
Uh-huh.
and you cannot move. It's
Ah, that's it.
no, it's fun.
Awesome.
Ah, fun.
Fun. Okay, thank you. ก็ตะกี้นะเห็นกลุ่มฝรั่งที่มาเล่นเครื่องนี้ Zero Gravity นะไปก็ถามเขาเขาก็ว่ามันแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคไปถามว่ามันน่ากลัวไหมเขาบอกไม่น่ากลัวแล้วก็ไม่เวียนหัวนะเขาบอกว่าแค่มันรู้สึกว่าติดกับผนังแล้วก็ขยับตัวไม่ได้แล้วมันก็หมุนไปเรื่อยๆเท่านั้นเองก็สนุกดีค่ะเท่าที่เขาบอกโอเคก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเล่นกันได้นะที่นี่ก็มีที่เดียวในเอเชียเหมือนกันเครื่องนี้สุดยอดค่ะ อันนี้นะคะ skyfly ค่ะ ก็คือเหมือนกับเราบินอยู่กลางอากาศเลยคล้ายๆเวลาเราดิ่งพระสุธาใช่ไหมคะ
รูปภาพนะครับ
อ่าเริ่มแรกก็ต้องลงทะเบียนก่อน งั้นเดี๋ยวไปอันต่อไปเลยเนาะ
อ่าครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัวเลยนะครับ
จะว่านะครับ
ต้องเปลี่ยนชุดด้วย
ใส่สวมทับได้เลยนะครับเอาอุปกรณ์ในกระเป๋าออกให้หมด
โอเค อันนี้
แว่นตา
ชุด ใส่แว่นตาออก
ต้องมีนะครับสวมทับได้เลยทำรองเท้าผ้าใบก่อนนะครับแล้วก็สวมแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบครับ
ปึ๊บ ค่ะ ก่อนเล่น skyfly นะคะ นอกจากจะมีการใส่ชุดหมี ลองใส่หมวกกับแว่นกันลมแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราเข้าไปในห้องอบรมค่ะ เพื่อดูวิดีโอสาธิตการเล่นรวมถึงข้อควรระวังและก็ข้อห้ามต่างๆ จากนั้นนะคะ ครูฝึกก็จะทบทวนให้เราอีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ก่อนลงสนามจริงค่ะ ค่ะตะกี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะนี่ยังเป็นรอยแว่นอยู่เลยตะกี้ไว้ฝึกกับพี่คนนี้ครูฝึกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะที่ไว้เล่นไป
ก็โอเคครับมาตรฐานก็คือทรงตัวได้
ทรงตัว
ก็จะมีก็คือเรื่องมือ
ค่ะ
ก็จะมีถ้ามือยาวก็จะถอยหลังถ้ามือสั้นก็จะพุ่งไปข้างหน้า
ค่ะ อ๋อต้อง balance เรื่องมือเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนจะพุ่งไปข้างหน้าอยู่เรื่อย
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็มีอะไรจะแนะนำไหมคะถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นเป็นครั้งแรกค่ะ
ก็จะแนะนำเว็บไซต์ของเรานะคะ สามารถติดตามสิทธิพิเศษ แล้วก็เงื่อนไขกติกาการเล่นต่างๆได้นะคะ ที่เว็บไซต์ skyflythailand dot com ของเรานะคะ เรามีสิทธิพิเศษอยู่นะคะ สามารถไปติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ค่ะ
อ๋อ ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าคนมาเล่นครั้งแรกนี่แบบกลัวหรืออะไรมีอะไรจะแบบฝากไหมคะว่าเออให้มาแล้วเตรียมตัวเตรียมใจยังไงมั่ง
ถ้าเรื่องการเตรียมตัวใจนะครับ ไม่ต้องเตรียมตัวใจเลยครับนะครับ การมาเล่นครั้งแรกทุกคนต้องมีการกลัวอยู่แล้วนะครับ แต่ที่นี่นะครับมี safe นะครับ safety ที่ดีนะครับ การความปลอดภัยนะครับ ระดับโลกนะครับ
อืม
ยินดีนะครับ
ค่ะ
อ่าไม่ต้องกลัวนะครับมาครับยินดีครับ ที่นี่ครับถ้าชอบความสนุกมาได้เลยนะครับท้าทายเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะครูฝึกทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็แนะนำแล้วก็ save เราอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมทุกคนจะอยู่ข้างๆกายตลอดอยู่แล้ว
งั้นวันนี้ไว้ ค่ะ อ่า
อ่าไม่ต้องกลัวครับ
ปลอดภัยแน่นอนค่ะสนุกมากๆตะกี้ไว้เล่นแล้วแบบติดใจอยากจะกลับมาเล่นอีกนะคะแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันอิสระมากๆเวลาที่เราขึ้นไปเนี่ยมันแบบลอยแบบว่า
ปลอดภัยครับ
ท้าทายตัวเองด้วยแล้วก็ได้ฝึกกล้ามเนื้ออะไรไปด้วย
ใช่ครับนี่แหละครับคนไทยบินได้
อ่าคนไทยบินได้จริงๆ
อ่า
<laughs> โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณครูฝึกทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ มาร่วมสนุกท้ายรายการกันดีกว่าค่ะไว้มีของรางวัลมาแจกแค่เข้าไปที่ Facebook นะแล้วก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดีเจอนี่ทีวี กดไลค์แล้วก็โพสต์เข้ามาว่าอยากให้รายการ Dee Journey เนี่ยไปเที่ยวที่ไหนก็นี่เลยค่ะลุ้นรับหมวก Dee Journey ทุกสัปดาห์กดไลค์เข้ามาแล้วก็โพสต์มาเยอะๆนะไว้รอฟังอยู่ว่าอยากให้เราไปเที่ยวไหนบ้างแล้วลุ้นรับรางวัลค่ะ